คุณผู้ชมครับ
Kamusta kayong lahat?
เม็ดฟู่ Boca เป็นเม็ดฟู่ที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย
Nawang ang lahat ay malusog at mabuti ang sitwasyon.
สำหรับผู้ที่มีอาการปวด
Dr.
กระดูกและข้อ
Vincent here.
เสื่อม
I am working with leading experts from Germany to find solution for joint pain.
จากผู้ป่วย 100% หลังจาก ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ พึงพอใจและให้การตอบ รับที่ดีเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
Sa maraming taon ng aking karanasan
ผู้ใช้รู้สึกเจ็บปวด
sa malalim na pananaliksik ng mga solusyon sa paggamot ng osteoarthritis,
น้อยลง เคลื่อนไหว ได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญ คือป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตราย
ang Boca Effervescent Tablets ay ang pinaka-remarkable sa lahat ng mga ito kailan lamang.
ประสิทธิภาพที่ได้รับการพิสูจน์จากทาง สถาบัน RKI จากประเทศเยอรมันนี
Salamat sa modernong teknolohiya na sumusunod sa European Medical Standards
ช่วยให้ผู้ใช้ลดอาการปวดเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญไม่ต้องผ่าตัด
na sinamahan pa ng mga natural na mga halamang gamot.
เม็ดฟู่ Boca ถูกนำไปใช้กับเทคโนโลยีเอนไซม์พิเศษ
Dito, pinaninindigan namin na ang Boca ang pinaka-namumukod-tanging solusyon sa medical research na aking sinalihan.
เฉพาะ จากประเทศเยอรมันนี ที่ผลิตในรูปแบบของเม็ดฟู่ เพื่อช่วยให้สารอาหาร แทรกซึมลึกเข้าไปในกระดูกได้อย่างง่ายดาย
Ito rin ang unang produkto sa international market at pati na rin sa Pilipinas na tiyak na makatutulong sa paggamot sa osteoarthritis at ganap na maaalis ang mga maaaring komplikasyon nito.
มีประสิทธิภาพการ รักษาถึง 89 เท่า เมื่อเทียบกับผลิตภัณฑ์อื่นๆ แม้ว่าผลิตภัณฑ์จะใหม่ และปรากฏในประเทศไทยไม่นานนัก แต่ก็มีการตอบรับ ในทางที่ดีมากจากผู้ใช้จริง แสดงให้เห็นว่า Boca ได้
Ang dahilan kung bakit ang Boca ay nagbibigay ng isang pambihirang tagumpay sa paggamot ng osteoarthritis ay dahil ito
รับความไว้ วางใจ และมีผลตอบรับที่ดีมากมายจากผู้ใช้ จำนวนมากทั่วประเทศ เม็ดฟู่ Boca ได้รับการประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญและแพทย์
ang natatanging produkto sa merkado na gumagana sa isang radikal na mekanismo
ว่าเป็นยาเม็ด ฟู่รักษาอาการ ปวดกระดูกและข้อเสื่อมชั้นนำของประเทศไทย
at pagkilos upang ganap na malunasan ang problema mula sa root
และให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วยาวนาน และไม่กลับมา เป็นซ้ำ